พร้อมครับก็สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับ หัวข้อในการฝึกวันนี้นะครับ Defending in middle third ก็คือรับในแดนไหน middle แดนกลางนะครับโอเครับแดนกลางใช่แต่ว่าต่อไปโค้ชต้องการรับ วัตถุประสงค์ของการรับแดนกลางนะครับรับป้องกันแนวลึก และก็เมื่อตัดบอลได้ทำอะไรครับ โต้กลับแล้วทำอะไร ยิงประตูนะครับจบด้วยการยิงประตูนะครับเพราะฉะนั้นนะโค้ชจะโค้ชทีมสีส้มเพราะนั้นลงไปนะครับทำหน้าที่เต็มที่สีน้ำเงินเล่นเต็มที่นะหาจังหวะทำประตูพื้นที่ในการเล่นอย่าลืมสีส้มโค้ชเน้นแล้วนะครับรับแดนกลางแล้วโต้กลับดูจากภาพที่เห็นนะครับเห็นไหมพื้นที่ที่โค้ชวางไว้เล่นในแดนกลางสู้ในแดนกลางนะครับหาจังหวะเข้าลายสุดท้ายแล้วทำประตูนะมีใครบาดเจ็บไหม อ่ะพร้อมไหม สีส้มพร้อมนะเพราะฉะนั้นใส่ให้เต็มที่เลยนะโอเคพร้อมแล้วสีส้มเชิญสีน้ำเงินเชิญ9 9 9ไม่เดินเล่น ทำโซน4 3จะไล่พร้อมกันเพื่อนไล่พร้อมกันเยี่ยมน้ำเงินกล้าลุยน้ำเงินกล้าขึ้นน้ำเงินกล้าขึ้นกล้าขึ้น ได้จบแล้ว ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเล่นจริงเล่นจริงเล่นจริงต่อเนื่องต่อเนื่อง เยี่ยมมากเย็บ ถอยมาถอยมากลับมาใหม่ส้มกลับมาเข้าตำแหน่งถอยมาเชฟแล้วถอยมาเชฟแล้วถอยมา เล่นฟิลเล่น เล่นบอลด้วยฟิลเล่นบอลด้วย เยี่ยมมากดีมากน็อต สั่งเลยเสียงสั่งเลย ซอรีซอง่ายไปซอ เสียงไปไหนประตูเสียงไปไหนเล่นเล่นเล่น ตัดบอลได้ทำไรส้มตัดบอลได้ทำอะไรโต้กลับไป ไม่เป็นไรเสียอะไรขึ้น เยี่ยมมากคำศรีเยี่ยมมากถอยไปถอยไปถอยไปเข้าเชฟส้มเข้าเชฟฟิวพร้อมฟิว พร้อมพร้อมเล่นฟิวเล่น มา อย่าเสียบอลง่ายฮิวอย่าเสียบอลง่ายจบด้วยการยิงประตูให้ได้ตัดบอลได้อะ ช่วยด้วยช่วยด้วยเกมรับเกมรับยังไงส้ม ถอยมาถอยมาปล่อยบอลปล่อยบอลขอลูกหนึ่งกลับมาเชฟน็อตกลับมาต้องกลับมาหายใจลึกหายใจลึกกลับมาลูกกลับมา เอาเชฟดีๆพี่ส้มเห็นไหมทำไมมันตรงนี้มันโผล่ไปออมสินกับพี่เพลง นะพี่ซอดูข้างหลังคุณมันโบเยอะเกินไปไหมตำแหน่ง ถ้าข้างล่างพี่เชฟลงมาเอาได้ไหมตัวล่างพี่ซอถอยมาช่วยออมสินได้ไหม ดูลายด้วยโอเคเล่นเล่น เล่นจริงซอไอ้น้ำเงินน้ำเงินกล้าลุยน้ำเงินกล้าลุยน้ำเงินกล้าลุย เล่นมาบ้างเพ่เล่นมาเล่นมาบ้างไอ้เดินเล่นมาบ้างเล่นมา ไป ชัวร์สินชัวร์ชัวร์อย่าเสียบอลง่ายสินชัวร์ ไปกว่านี้ ตัวกลับเองเรียกไป เยี่ยมมากไปชัวร์ ชัวร์แน่นอน เย้กลับมากลับมาเยี่ยมมากกลับมาเยี่ยมมาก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  โอเคนะครับเมื่อกี้หลังจากที่เราลงไปเล่นเกมแรกนะครับนะ ถ้าเป็น วิธีการซ้อมรูปแบบการซ้อมเขาเรียกว่า GAG เมื่อกี้คือการ G คืออะไรเกมแรกเพื่อใช้ในการประเมินว่าที่โค้ชต้องการให้คุณไปรับเมื่อกี้รับแดนไหนออมสิน เมื่อกี้เราลงไปรับแดนไหนสีส้ม ตอบดังพร้อมกัน รับแดนกลางรับเสร็จแล้วทำอะไร ตัดบอลได้แล้วโต้กลับแล้วยิงประตูใช่นะครับทีนี้ปัญหาที่มันเจอเนี่ยเห็นไหมครับมีหลายจังหวะเลยที่คุณไม่สามารถตัดบอลเขาได้ มีหลายจังหวะเลยที่หน้าเข้าไม่ทันกลางระยะห่างหน้ากับกลางเยอะไประยะห่างหลังกับกลางเยอะเกินไปเพราะนั้นโค้ชจะลงไปแก้เขาเรียกว่า A เป็นการ เจาะลึกเข้าไปเป็นการแก้ไขเทคนิคว่าเราจะรับยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะโอเคเบื้องต้นเราลงไปเราจะยืนนะครับเป็น7คนในสนามเลยนะโอเคไปพร้อมตำแหน่งเดิมเชิญครับเชิญ จ้องเร็วจ้องเร็วจ้องเร็ว กลับไปกลับไปกลับไปถอยกลับมาถอยกลับมาดึงตัวหน่อยดึงตัวหน่อย ตัวหน่อยน้ำเงินเคลื่อนที่จริงเลยแต่เขายังไม่ให้บอลแค่นั้นเอง มาที่พี่คิด เร็วกว่านี้นอนเข้าเร็วกว่านี้เข้าเร็วกว่านี้ ถอยมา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 พี่คิดกับพี่เซฟเคลื่อนที่รับบอลวงกว้างเกมลุกคุณต้องเล่นวงกว้างโอเค เจอีกทีหนึ่งขอพี่เซฟทีหนึ่ง เด็ด เยี่ยมมากเซฟ เดี๋ยวไปเอามาเอามากลับมากลับมา คุณภาพเลยเดียวไม่ใช่แย่งเลยลูก เซฟเคลื่อนที่รับตำแหน่งดีสุดเซฟ ทีหนึ่งพร้อมเซฟ ส้มขยับจริงด้วยส้มขยับน้ำเงินขยับจริงเลยเขาจะไม่ให้แค่นั้นเองขยับจริงเลยโอเคกลับไปกลับไปลูกกลับไป ตัวสัญญาณเจ มา เข้ามาในไลน์เข้ามาในไลน์ มาขออีกรอบหนึ่งคุณภาพหน่อยขออีกรอบหนึ่ง เช็ค ดีมากดีมากโอเคกลับไปกลับไปกลับที่เดิมที่กลับที่เดิมใช้ได้นะครับนายหน้า ยึด โอเค ต่อไปเวลาที่สอง หาท่าบอลถึงพี่เซฟกับพี่คิดเสร็จแล้วบอลเดินทางมาถึงตัวข้างได้ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาตรงกลางหรือด้านซ้าย สามตัวนี้นะครับ ขยับเข้าชาโดเหมือนเมื่อกี้แล้วหยุดน้ำเงินเคลื่อนที่ตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วก็หยุดสีส้ม ลายสุดท้ายเคลื่อนที่ตำแหน่งดีที่สุดแล้วก็หยุด โอเคบอลจากพี่เซฟเอ็กบอลเคลื่อนที่รับบอล ไปยึด ขึ้นมาโอเคเล่นกลับไปเล่นกลับไปที่เซฟเล่นยืดกลับไปยืดมาตื่นตัวหน่อยส้มตื่นตัวหน่อยตื่นตัวหน่อยสีน้ำเงินเคลื่อนที่รับจริงเลย อยู่สมาธิเลยฟิวเอ้ย เย็นขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นไปรอบหนึ่งถอยรอบหนึ่งถอยรอบหนึ่ง กลางหน่อยน้ำเงินน้ำเงินยิงกลางหน่อย บอลอยู่ที่ลายสอง เอสเอฟ เหมือนเดิมเอ็กวัน หยุด โอเคครับอย่าเพิ่งคืนเนี่ยบ้านอย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืน รอก่อนรอจังหวะก่อน กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม ตกกลับไป เน็ต เน็ตคือที่รับบอล ที่โอเคได้มาโอเคกลับไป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  กลับไป ที่สองลายนะครับต่อไปนะครับ เล่นจริงเลย สองคนข้างหลังออกไปสามก่อน ออกไปนอกพื้นที่ก่อน5-5สีน้ำเงิน เป้าหมายยิงผ่านประตูได้1แต้ม สีส้มตัดบอลได้ยิงผ่าน3ประตูได้1แต้ม นะ เอา พี่เชฟกับพี่น็อตเข้าได้แค่ลายนี้นะครับไม่เกินลายนี้นะ พร้อมมั่นใจพร้อม เฮ้ย ถอยมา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 ไปน้ำเงินน้ำเงินเอาหน่อยถอยมาถอยมาจัดเซตก่อนใจเย็นฟิว ถอยมาอีกต่อถอยมาอีกกองหน้าขึ้นมาหน่อยภูมิดันขึ้นมาหน่อยภูมิ ดันขึ้นมาหน่อยอีกขึ้นมาอีกพี่เชฟถอยมาอีกน็อตถอยมาอีก ถอยมาอีกน็อตถอยมาอีกก่อนน็อตถอยมาอีกก่อนพี่ชิดกับพี่เซฟหาพื้นที่ดีส่งรับบอลรับบอลเล่นเก็บลูกให้ได้ส้มพร้อม เฮ้ย ไปน็อตนี่ ต่อเล่นต่อ เยี่ยมมากเยี่ยมมากกลับมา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 ได้ดีมาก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 กลับมาลูกกลับมาถอยต่ำนิดนึง ถอยต่ำมาภูมิดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมา ดันขึ้นมาโอเคพร้อม เล่น เยี่ยมมากเฮ้ยเยี่ยมมาก ตัดแล้วทำไงตัดแล้วทำอะไรตัดแล้วทำอะไร กลับมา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 ปล่อยบอลกลับมาเส้นตำแหน่งใหม่กลับมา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 ถอยต่ำหน่อยส้มถอยอีกหน่อยพี่เชฟกับพี่น็อตถอยหน่อย ทีมลุกสีน้ำเงินกล้าดันขึ้นมาสูงหน่อยลูกเล่นพื้นที่ได้เต็มที่เลยเล่นจริงเล่นจริง เล่น เล่นถอยไป อยู่ที่ปล่อยบอลที่ฟิวเลย เรียบร้อยไปขวา2 9ถอยไปขวา2 9เมื่อกี้เป้าหมายฟิวให้ใครลูก ให้ใครให้ภูมิใช่ไหมโอเค ตรงนี้พี่เชฟเป็นไง เมื่อกี้ตัดใจว่ายังไงบ้าง จะวิ่งเข้าไปแต่ไม่ทันเพราะว่าอะไร เพราะอะไรลูก ออกตัวช้าตัดสินใจช้าใช่ไหมเพราะนั้นแก้ไขยังไงเพราะนั้นก่อนที่บอลจะเดินทางพี่ฟิวเหยียบบอล เหยียบบอลมองเป้าหมายช้าๆเห็นไหมอย่าพึ่งใจเย็นเอากลับไป เพราะนั้นเราต้องคาดการณ์ใช่ไหมลูกพี่ฟิวเขี่ยบอลช้าๆเหมือนจะเตะเขี่ยบอลเหมือนจะเตะอย่าเพิ่งเตะเขี่ยบอลเหมือนจะเตะมองเป้าหมายเหมือนจะเตะ เราคาดแล้วใช่ไหมว่าเขาน่าจะให้ตัวไหนเพราะนั้นคุณจะต้องขึ้นที่ออกเพื่อจะตัดใช่ไหม โอเคทีหนึ่งพร้อมพี่ฟิวเขี่ยบอล เตะเฮ้ยปุ๊บ เขี่ยมาโอเคกลับไปกลับไปเรียกเพราะนั้นอ่านด้วยนะ กลับมาเช็คกลับมา ได้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมถ้าเขาให้ตรงนี้ต้องไปทันไหมลูกถ้าเขาให้ตรงนี้เราก็สามารถตัดทันใช่ไหมเพราะนั้นพี่ฟิวเขี่ยบอลพร้อมใจเย็นฟิวเหยียบบอลแล้วไหลนิดเดียวลูกเหยียบบอลแล้วไหลเหยียบบอลแล้วไหล เด็ดปึ๊บแทง เล่นต่อเล่นต่อเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ดีมากแม่ใจขึ้นใจขึ้น เยี่ยมมากถอยมาดีมากส้มดีมากดีมากถอยมาขอลูกเดียวใช้ได้ใช้ได้ถอยมาเลยถอยมาถอยมาตำแหน่งเยี่ยมมาก น้ำเงินกล้าหน่อยน้ำเงินไม่ผ่านเลยน้ำเงิน ถอยมาอีกส้มถอยอีกซอหูทำอีกหูทำอีกทำอีก เอาหน่อยชิด แทง เอามาเยี่ยมมากเจ๊ เล่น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 ต่อ เกิดเรื่องอะไรมากลับมา กลับมา กลับมาลีซอกลับมา เมื่อกี้บอลมาถึงพี่ภูมิมาจากใคร บอลมาถึงพี่ภูมิมาจากใคร มาจากเซฟบอลมาที่เซฟดิ บอลมาที่เซฟดิ ก่อนที่พี่ภูมิจะตัดได้บอลถึงใครก่อนเมื่อกี้ พี่ซอ ถึงก่อนแล้วปัญหามันเกิดจากอะไร ช้า first touch แรกดีไหม first touch แรกอยู่กับตัวพี่ภูมิตัดได้ไหมลูกปัญหาของพี่ซอมันอยู่หลังคนเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ภูมิพร้อมนะ เซฟหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วบอลมา จับพี่ภูมิตัดเลย เดี๋ยวครับ เพราะนั้นเกมนะ สำคัญว่าบอลแรกเราจะต้องเอาตัวรอด โอกาสที่เราตัดบอลได้เราจะได้สูงนะนั่นได้ทีนึงบอล มาบอลมาครับบอลแรกเราหนีเลยนะครับไม่ได้แล้วคลองตามไปคลองใหม่นะโอเคนะ ดูสภาพด้วยดูสภาพด้วยกันด้วยพร้อมนะมาที่พี่ซอก่อนพี่ซอได้บอลแล้วค่อยเล่นพูด ผมหยุดก่อนโอเค มาส่ง เฮ้ย หน่อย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 กลับมาใหม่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 ขอลูกเดียวกลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่ เล่นเล่นเล่น ได้กลับไปต่อกลับไปชัดเจนเลยต่อไปเลยไปที่คิดเลยพี่ต่อมาพี่ภูมิมา ต่อมา ลุงอยู่ไหนพี่ ต่อ ไปคนหยุดหนูลุงนี้ เห็นไหม พี่ต่อเห็นยืนอย่างเงี้ยเต็มใบแต่เห็นบอลไหม เพราะนั้นตัดใจไม่ได้ว่าจะไปไม่ไปใช่ไหมเพราะนั้นเวลายืนในเกมรับซอต้องยืนประมาณไหนลูก เห็นบอลเห็น สามารถได้ดีไหม ผมเป็นต่อนะ อ่านคาดคะเนโอ้นี่ครับชิงได้มาแล้วแต่ถ้าเรายืนเต็มใบอย่างนี้ พี่ฟูบังผมมา ได้ไหมต่อ ไม่ได้นะโอเคโอเคพี่ต่ออีกทีหนึ่ง พี่ต่อเล่นนะอ่านนะพร้อมอย่ามาเล่นจริงนะ ลงครับ เยี่ยมมากโอเคกลับไปพี่ต่อกลับไปไปมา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  พร้อมเล่น เล่นจริง ต่อโยกครับทำกันนะได้ครับ เยี่ยมไป โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากมาดูนะ เยี่ยมมาก โอเคครับเมื่อกี้เราเล่นเกมรับในแดนกลางนะครับ5-5นะครับตอนนี้ ผมจะใส่กองหลังสีส้มเข้ามากองหลังสีส้มเข้ามา2คนเลยเข้ามา พี่ซอดันขึ้นไปดันขึ้นสูงขึ้นไปหน่อย กองหน้าสีน้ำเงินเข้ามาเลยเข้ามาเลยตอนนี้เป็นเท่าไหร่ลูก ตอนนี้เป็นฟูลนะ7-7แต่ยังมีเงื่อนไขเดิมคือนะครับคุณก็ต้องยิง ที่มินิโก3ประตูแล้วก็สีน้ำเงินก่อนจะยิงประตูได้คุณต้องส่งผ่านประตูเล็กก่อนประตูเข้าในนู่นเลยลูกประตูเลยถอยไป นะ ต้องส่งผ่านประตูเล็กแล้วสามารถยิงประตูได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันยิงไม่ได้ทำอะไรสีน้ำเงินในการเซตบอลใช่ไหม โอเคสีส้มเหมือนกันถ้าโต้กลับ ยิงผ่าน3ประตูใช้การเซตบอลโอเคพร้อมเล่นจริงนะ เฮ้ย บอลไปที่เซฟใหม่เลย รอกลับมาขวา3 9 9ก็ขวา3 9 9 ภูมิยืนหน้า พูดเลย เห็นไหมครับตำแหน่งพี่ซอดีมากเมื่อกี้เพราะว่าพี่ซอป้องกันแนวเลยแนวอะไร แนวลึกเห็นไหมเขายิงไม่ได้แต่พี่ซอก็ต้องดูด้วยว่านอกจากเขาแทงแนวลึกได้มีตัวไหนที่เขาจะพาบอลได้เมื่อกี้พี่เห็นพี่ซอเห็นบอลแล้วแต่ทำไมไปทันไหม เพราะว่าไม่ได้อะไรลูก ไม่ได้ คาดการณ์ทันไหมใช่ไหมไม่ได้อ่านไม่ได้คาดการณ์ไงเพราะนั้นพี่ซอต้องดูด้วยว่าตัวนี้พี่เชฟปิดให้แล้วพี่เชฟปิดพี่ภูมิปิดภูมิถอยไปอีกถอยไป ถอยพี่ภูมิได้ไหม ได้ไหมซอยากไหม ยากเพราะนั้นตัวไหนที่น่าจะอันตราย เดี๋ยวไปดูทีหนึ่งเงื้อ ช้ามาเงื้อเปิด ต้องอ่านได้ไม่ต้องมาตัดด้วยไม่ใช่ว่าไปรอเอาคู่ทีเดียวเข้าใจไหมลูกนะขออีกทีหนึ่งพี่ซอยืนตัวอ่านเกมด้วยอ่านจังหวะบอลด้วยเขาเขียนนิดนึงเชฟเขียนนิดนึง ลงเอาทีน้ำหนักหน่อย เข้ามานู่นพี่เป๊นู่น รอพร้อมลงปึ๊บ ก็น้องหญิงก็ ยังไม่เอาจริงเซฟยังไม่เอาจริงตัดธรรมดาก่อน ก็อ่านพร้อมจบ เดี๋ยวบ้ากลับไปพี่เชฟกลับไป นะเพราะฉะนั้นพี่ซอตัด แนวลึกได้นะครับแนวเฉียงก็ต้องดูด้วยว่ามันมีเป้าไหมเพราะฉะนั้นคนต่อไปพี่ซอเพชรมันหลุดมาแล้วพี่ฮิวเหมือนกันเลย นะระยะในการ mark เมื่อกี้ทำไมบอลพี่เพชรเล่นได้เพราะอะไรลูกระยะเป็นไง ไกลไหมมันห่างไปมันไม่ทันเพราะฉะนั้นพอบอลเดินทางมาตัดได้ไหม โอเคบอลอีกทีหนึ่งนี่พี่เพชรมาเอาบอลมาเอามาพี่เพชร มา พี่ตัด อ่านด้วยบอลเดินทางมาเล่นได้จริงเล่นหลักการรับถ้าตัดได้ทำอะไรก่อน หลักการรับบุคคลถ้าเราตัดได้ตัดไหม ตัดแต่ถ้าตัดไม่ได้ถึงจะคอย ทำให้ช้าลงคืออะไร delay ใช่ไหมโอเคดูก่อนอันดับแรกบอลเดินทางมามันหลุดพี่ซอมาแล้ว ตัดได้ตัดก่อนเลย แต่ถ้ามันตัดไม่ได้เขาครองบอล 100% แล้วยิงดูเฮ้ยมาพี่เบนบอล นี่เขา ไม่ปวดเห็นไหมนะโอเคอีกทีนึงขึ้นไป อยู่ตัดใจเองใช้เมื่อกี้ ครับ ฮะ โอเคกลับมาเลยกลับมาเล่นจริงกลับมา ที่เดิมที่เดิมพี่ซอเหมือนกันนะถ้าพี่ซอตัดก่อนได้ก็ต้องตัดนะครับเล่นจริงแล้วนะเล่นจริงแล้วนะเล่นจริงแล้วนะ เล่น เยี่ยมมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มากลับมาเชฟกลับมาตัดก่อนกลับมาแล้วกลับมาแล้ว รอก่อนฟิวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ขอลูกเดียวขอลูกเดียวเต็มที่หน่อย การลุยเลย เยี่ยมมากเข้าดีมากดีมาก กลับมาถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่ส้มถอยมาก่อนบอลอยู่ที่ฟิลแล้ว บอลอยู่ที่ฟิล จังหวะหลายๆจังหวะเลยนะครับทำไมมันไม่มีคนเข้าก่อนเข้าหลังทำไมไม่มีเสียงสั่งเลยเพราะฉะนั้นการที่คุณตอนนี้เราดักอยู่ในแดนไหนแล้วพี่เชฟพี่น็อตแดนไหนลูก ตำแหน่งเราถูกต้องแล้วแต่ใครจะเข้าก่อนเข้าหลังเขาเรียกว่าคนแรกเขาเรียกว่าตัวนำหรือว่า trigger เมื่อบอลช้าๆพี่เชฟได้ปะ พี่น็อตไปก่อนช้าๆนะครับพอบอลเดินทางพี่เชฟตัดใจเข้า ถ้าพี่เชฟตัดสินใจเข้าคนที่หนึ่งคนที่สองทำอะไรคนที่สามทำอะไรอย่าเพิ่งคุยคนที่สามทำอะไรน้องซอ คนที่สี่ทำอะไรน็อตขยับ คนที่ห้าทำอะไรคนที่หกทำอะไรคนที่เจ็ดทำอะไรมันต้องช่วยกันทั้งกลุ่มเห็นไหมกลับมาพี่เชฟกลับมา กลับไปที่พี่ฟิวอันนี้เรื่องแรกเหมือนกันบอลฝั่งนี้ คนที่อยู่ใกล้ที่สุดน่าจะเป็นใคร น่าจะเป็นใคร พี่น็อตถ้าพี่น็อตเป็นคนแรก ตัดสินใจเข้าเป็นตัว trigger เป็นตัวนำเข้าไปคนที่เหลือทำอะไรเลยครับ1 2 3 4 5 6 7เยี่ยมมาก นะกลับไป แต่สิ่งที่มันช่วยได้ออมสินเคยทำได้ดีอยู่แล้ววันนี้สมาธิหายไปไหน เราเห็นทั้งหมดใช่ไหมใครเข้าใครเข้าใครลอง เขาเรียกว่าตัว leader พี่ซอได้ไหมเชฟเข้าน็อตเข้าได้ไหม โอเคพร้อม เล่น
เชฟมาเชฟ
ยัง
เชฟมาเชฟโอ้โห
หน้า บอลไปด้านไหนซอลุกไปด้านไหน เร็วๆจบไปเร็วยิงเร็วสามประตูยิงเร็วจบไปเร็ว จบไปเร็วจบไปเร็วเฮีย ไม่ได้แพ้บอล โอเคตอนนี้ยากขึ้น เอาประตูสามประตูออกได้ พื้นที่สวยนะ แต่เรายังยึดหลักอยู่สีส้มฟังสมาธิส้ม สีส้มเรายังยึดหลักรับแดนไหนอยู่ ง่ายๆเลยเห็นไหมโค้ชจะมีเห็นไหมจะมีติ๊กเกอร์วางเห็นมีกลวยมี mark วางว่านั่นน่ะเมื่อเข้าลายนี้เมื่อไหร่คุณจะต้องเอาแล้วรับแล้วแต่ถ้าเขาเล่นแดนบนถ้าไม่จำเป็นเข้าไหม ไม่เข้ารอจังหวะนะครับใช้การดูเลรอจังหวะ นะเล่นจริงนะครับยิงประตูได้เลย โอเคพร้อม ดีมากดีมากโอกาสที่ประตู ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น น้ำเงินอย่ายอมน้ำเงิน ถอยมาถอยมาถอยมาเชฟเชฟ รอฟิวรอฟิวรอถอยเชฟ ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน เฮ้ย มาเชฟ เยี่ยมมากถอยมาถอยมาถอยมาน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินไม่ข่าวน้ำเงินส้มแดนคุณอยู่ไหนส้มแดนอยู่ไหนมองซ้ายขวาดิตำแหน่งรับตรงไหนน็อตตำแหน่งรับตรงไหนรอก่อนฟิวรอก่อน เฮ้ย บอลวิ่งขึ้นมาจากใคร ส่งไปลูก โอเค มาเลยส่งไปที่คิดไม่เป็นไรส่งไปที่คิดเลย แค่พี่น็อตโอเคถูกต้องพี่เชฟถูกต้อง เข้าไปอีกครับเข้าไปอีก หลักการเล่นเกมรุกเป็นทีมอันดับแรกเลยเพื่อคุณสู้ในบอลทำสนาม ให้ ทำสนามให้บ้าน ไอ้ที่ถือว่าแคบหรือยัง พื้นที่เหลือเยอะไหม โอเคอีกทีหนึ่งนี่ย้อนไปอีกทีหนึ่งนี่ย้อนไปทีหนึ่ง ย้อนบอลทีหนึ่งนี่ช้าๆนะครับบอลไปอยู่ที่คิดนะสีส้มตำแหน่ง support cover ที่ดีที่สุดบีบสนามไม่แคบ คนแรก center เข้าคนที่สองสามสี่ทำอะไรลายสุดท้ายทำอะไรเห็นบอลเห็นคู่ต่อสู้โอเคบอลเดินทางเดิน ปึ๊บขึ้นคลิปเยี่ยมมากหยุด โอเคเยี่ยมกลับที่เดิมกลับที่เดิม ดีมากดีมาก ขอจริงเลยนะขอจริงเลยนะ ขอจริงเลยนะ แน่จริงนะ แค่พี่แค่เยี่ยมมากกลับมากลับมาขอลูกเดียวกลับมา กลับมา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 โซนโซนเช็ดโซนนิดนึงโซน เอ็ดฟิลนะ เยี่ยมมากที่ดันขึ้นโอ้ย กลับมาดีมากทีมรับดีมากน้ำเงินน้ำเงินอย่าแผ่วน้ำเงินเอาจริง สีส้มน้ำส้มตำแหน่งถูกต้องไหมรอฟิวรอ เล่น หัวหน่อย กลับมากลับมากลับมาถอยมาช้าๆลูกช้าๆช้าๆช้าช้า โซนโซนตำแหน่งรับด้านไหนส้มน้ำเงินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่าเล่าก่อนเขาเลย น้ำเงินกล้าลุยหน่อยเล่น ลูกเดียวขอลูกเดียว เยี่ยมมาก ชั่ว ชั่ว มาเลยต่อเลย ไป ถอยมาถอยมาเอาให้ได้ถอยมาถอยมา เก็บรอบดีแล้วนะเดี๋ยวจังหวะตัดโต้กลับนะถอยมาอีกเชฟตอนที่เพิ่งเข้าใจเย็นถอยมาในลายเราถอยมาถอยมา ให้เงินเล่นขึ้นมาก่อนนะ ไม้ตัดไม้ห่างก็ห่าง พี่บอลมาจากไหน บอลมาจากไหน กลับไปลูกกลับไปคนที่มาข้างหลังหนูมาพี่โน้ตมา พี่มาเลย บอลมาที่พี่โน้ตมาจากใครลูกโน้ตยืน โอเคเชฟจับด้วย เหมือนกันเลยเหตุการณ์เดียวกันลูกเหตุการณ์เดียวกันเลยพี่เชฟหันหน้ามาสบตาสบตาพี่โน้ตเลยยังไงไม่เพราะว่าพี่เชฟดักซ้ายนิดนึงเชฟโอเคพี่เพลงใช่ไหมลูกพี่เพลงบีบขวานิดนึงโอกาสหน้าเป้าเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมลุกเขาต้องให้หน้าเป้าเพราะออมสินสิ่งแรกที่คุณจะคิดคืออะไรถ้ามันมาตัดได้ตัดไหมโอเคลองดูมา ปุ๊บชิดชิดเยี่ยมมากนะโอเคเยี่ยมกลับมา เหมือนกันน้องที่กลับมาลูกกลับมากลับมา แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริงเราไม่ทันจริงถ้าเขาครองบอลได้100%ทำอะไรครับ โอเคใช่ไหมโอเคช้าๆช้าๆเป็นรถครองบอลอยู่เฉยนะโอเคมาแล้วครองบอลยิ้มเยี่ยมบางใหญ่พลิกชิดโอเคกลับไปกลับไปเยี่ยมมากกลับไปกลับไปกลับไป พี่เพลง จังหวะออมสินเข้าคุณทำอะไรลงมาช่วยบีบลงมาช่วยไม่ได้ยืนพี่ซอจังหวะออมสินเข้าคุณลุกซอลงมาจังหวะออมสินเข้า ทำไงทิ้งมาเดียวตัวไหนอันตรายกับตัวนี้ตัวไหนอันตรายกว่าบีบเข้ามานอน เจ้าสินเข้าบีบยังไงเป็นเกมอะไรลูกเกมอะไรบีบแคบโอเคโอเคกลับมาที่เดิมก่อนกลับที่เดิมก่อนอย่าลืมตำแหน่งอย่าลืมตำแหน่ง ออมสินพร้อม เล่นเล่น เยี่ยมมากออมสินนี่เยี่ยมอีกชิด เยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่ โต้ครับโต้ครับโต้ครับ จบจบ จบ ช่วยต่อจบได้จบ มาดีมาก ออกให้ไวออกให้ไวออกให้ไวจบไปเร็วออกไปเร็วออกไปเร็วออกไปเร็ว ออกไปเร็ว ว้า ใจพลิกใจพลิก เอาสิเล่นเอาสิเล่นดีมากดีมากดีมาก โอเคเยี่ยมมากมาพักตามมาเกมสุดท้าย ได้ตัด ไปเกมบีบแคบบีบแคบบีบแคบยังไงตัดได้ตัดออมสินห่างแล้วดีมากออมสินสองครับ1-1ครับ1-1 1-1ดีมาก ว้า ใจพลิก เยี่ยมมาก ลองกินตัวกลางให้ เพลงช่วยรับเกมรับด้วยเชฟเกมรับด้วยดีมากดีมากเล่นมาเล่นมาเต้นเล่นมาเต้นเล่นมาเต้น เล่นเล่น เยี่ยมเยี่ยมเสียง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  ออกได้ไหมขยับให้เห็นหน่อยเชฟเป็นนอนขยับให้เห็นหน่อย อยากไหมผิดยากไหม ย้ายเร็วย้ายเร็วต่อย้ายเร็ว เดี๋ยวทำไงเกมรับทำไงเกมรับทำไงส้มเกมรับทำไง โต้ครับโต้ครับ ไปขึ้นแทงเยี่ยมแทงเยี่ยม แทงเยี่ยม ชัว ชัว ไม่ได้ทีมเราส่งไม่ได้เสียดายบอลเลย เดี๋ยวทำไงเกมรับทำไงเกมรับทำไงเยี่ยมมากกลับมากลับมากลับมาถอยมาตำแหน่งก่อน กลับมาเล่นดิวเล่นเฮ้ย กลางห่างนะซอกลางห่าง นะยอดเยี่ยมมากเมื่อกี้เราลงไปฝึกแล้วหัวข้ออะไรพี่เชฟพี่น็อต หัวข้ออะไรรับ ในด้านไหนลูก เลนกลางนะครับเพราะฉะนั้นหลักการรับเบื้องต้นเลยเมื่อเราเสียบอลเป็นเกมรับเนี่ยต้องทำสนามให้ยังไงเอาสิน ต้องบีบพื้นที่ให้แคบใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นในการเข้าบอลรีซอร์บางจังหวะ ต้องดูบอลอีกอย่างต้องเห็นอะไรด้วยซอ เห็นคนด้วยใช่ไหมถ้าตัดได้ตัดไหมถ้าตัดไม่ได้เขาครองบอลได้ 100% ทำยังไงบ้างพี่ฮิว ถ้าเกิดเขาครองบอลได้ 100% เราต้องทำอะไรลูกเข้าไปทำอะไร กดดัน delay ให้มันช้าลงใช่ไหมใช้ได้ประตูพี่เติ้ลจริงๆเราเป็นประตูเราออกมาใช้เท้าเล่นยุคนี้สมัยนี้ประตูออกมาใช้เท้าเล่นได้ไหมได้สื่อสารเป็น leader ใช้เสียงได้ไหมลูกได้นะโอเคเพราะนั้นทำได้ดีมากเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวรอหัวข้อ2แล้ววันนี้ยอดเยี่ยมขอบคุณมากอ่ะโชคดีทุกคนขอบคุณมากครับ ไปกินน้ำไม่ลูกไป